สวัสดี FC นะคะ สวัสดี ตอนใกล้ค่ำนะพี่น้อง ก็กระสอบข้าวเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ ก็ไม่ไกลนะคะ จากทุ่งนามาบ้าน เสื้อมันได้มัดเสื้อขานะเลยลูก น้องมาต่อยมากาง ผ้าลานช่วยพ่อนะ เอาต้องเอาไปทับกันได้พ่อ เอายกกระสอบข้าวนะขึ้นก่อน
เอาตัวเลยทับตัวเลย
เอาตัวน้ำพอนะทับทั้งตัวนะ เอาต้องเอากระสอบข้าวออกก็รู้ทับไปหลายๆ ข้าวนาเราก็จะตากอีกนะ เพราะว่ามันยังไม่แห้งนะพี่น้อง มาต่อก็ไปมัดเชือกทางด้านนู้นแล้ว ไม่ต้องให้มันล้ำออกมาทางนี้เด้อ มันจะถูกไฟแม่เด้อ เดี๋ยวค่ำๆนี้ก็จะดังไฟนะพี่น้องดังเตา เพื่อที่จะต้มกระเพาะหมูที่ซื้อเมื่อเช้านะ
ตรงนี้บอก
ดึงให้มันตึงๆ เออนั่นล่ะ มาพอแล้วบ่
ตรงนี้ก็
ทับกันมาพอแล้วบ่นะ
พอแล้ว เยอะแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นการเท กระสอบนะคะ กระสอบปุ๋ย เพื่อที่จะตากข้าวในร่ม
เดี๋ยวนะ
มาต่อยระวังปวดหลังเด้อพี่มาต่อยมาเทพ่อขน มันก็กู้แล้วลูกลานน่ะ ลากมา
ตัวนอกแล้วนะคะ ไปยกคนเลยเหรอเปิ้ล
เทใหญ่ๆอ้อลูกเทใหญ่ไหม อย่าเทกองเด้อ
นี่เก็บออกไหม มาต่อย มาต่อยลากไปนี้ก็ได้ ออกกำลังหน่อย
ตอกนะเก็บทิ้งนะมันเดี๋ยวมันไปรวมกับข้าวนะ โอ้โอ้โอ้ยกเลยเว้ย
ก็แม่บอกว่าอย่าลากมันละอยู่ จะยกเอา
กระสอบเราก็เก็บไว้ใส่เหมือนเดิมนะคะ เทลากๆไปลูกเนี่ยเทก้อน ส่วนไอเดียก็หาปลาไหลนะคะ อยู่ที่หนองสระ
ได้ยินว่าได้5-6 ตัว
ได้แล้วบอได้ออมแล้วเนาะตอนเย็นนี่เนาะ
ใช่ เขาตากในที่แดดเราตากในร่ม
ตากในร่มมันจะได้ไม่ต้องกู้ตกมาเลยทีนี้นะ
อ้าว พอแกะเดี๋ยว อันนี้มัน
ทำไมไม่ยกขึ้นนะพ่อทำไมไม่มัดใส่เสา
เออเนาะ
เชือกฟางเราก็มี
เดี๋ยวมาต่อยแต่งนี่ก่อน
มาต่อยขนมารอ
มา
ให้พ่อเอาเชือกฟางนี่ลูกเชือกฟางนี่
ใช่แล้วเสียฟ้า
เชือกฟางกับไม้ขีดไฟไปให้พ่อ มัดขึ้นใส่เสาเลย น้องไอเดียไปหากับข้าวไอเดียชอบได้อ่อมปลาไหล ต้มเปรตอะไรพวกนี้ ในมีดนะลูกนะนะมีดตู้นะในตะกร้านะ มันไม่ได้ใช้แค่อันเดียวแล้วมันจะใช้หลายอันอยู่ ตัดอีก3 อันนั่นแหละ
เที่ยวมีโตะ
นี่เลยในตะกร้านะ เราไม่ต้องระวังไก่นะบ้านเราไม่มีไก่เนาะไม่ได้เลี้ยงไก่พี่น้อง เราก็ ระวังแค่ฝนนี่แหละ
เรายังมีมือบ่
เด็กอ้วนเด็กผอมนะบ่ยัง
เราขึ้นว่ามือละ เอายังเหลือเฉยสาตัดมาให้ได้สาวนะ
เด็ดเลย เด็ดเลย
มาต่อยเปิดกระสอบเทนะพี่น้อง ดีแล้วที่เรามี โรงจอดรถไว้ตากข้าว ถูกแดดไม่ถูกแดดไม่สนแล้วพี่น้อง ขอแต่อย่าได้เก็บกู้หนีฝน
โอ้ย ปีนั้นเราตากอยู่ ฝั่งด้านนู้น
ปีนั้นเราตากตรงหัวนอนเราเนาะ
แห้ง
ตรงห้องนอนนะ ห้องนอนยังมีสองห้องเองเนาะตอนนั้นเนาะ
ไป
ตากลมพี่น้อง กระสอบนะพับไว้เด้อลูกเด้อ
เพราะแต่อย่าให้มันหนา เดี๋ยวมันก็แห้งเอง
ไม่ต้องเอาอันนั้นมา ไอ้เพื่อวะไม้มือเสือแม่นะแม่
พรุ่งนี้ก็เก็บ
แม่ ไม่มีไม้มือเสือ
นี่ไงเก็บเฟืองเก็บอะไรออก
พรุ่งนี้ก็คัดเฟืองออก FC บอกว่าฟางรดน้ำทำเห็ดเฟือง เราต้องไปซื้ออะไรอีกไหม
ฮะ
เราต้องไปซื้ออะไรนะ
ต้องมีเชื้อมันด้วยเด้
เราต้องไปซื้อหัวเชื้อแล้วก็ อะไรนะ ผ้ายางอีกไหม
เอาไว้นู่น
ไปทางพุ่นหมดเลย แดดทำไมยองตาเฮาจังเลย
ตกลงมาทำแม่บัดทีนี้นะ
บอกให้มันมาตกเลยฝนนะ กู้หมดแล้ว ที่ยืนต้นอยู่ก็ช่างมัน ณ ตอนนี้คือให้มันมาตกก่อน
สุดยอดสุดยอด
เตะก็ก้าวอีไปเนี่ยไปแบะนัก อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เอาแล้วอันนี้แม่เด็ก